สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลุงโจ๋โหรานะครับ ในช่วงท้ายคลิปก็จะมีการวิเคราะห์เลขเด่นให้กับทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางการเสี่ยงโชคในวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันศุกร์แรมหนึ่งค่ำเดือนเก้า ซึ่งถ้าใครติดตามผมมาสักพักหนึ่งก็จะเห็นว่าผมมักเน้นย้ำอยู่เสมอนะครับ ว่าเลขที่จะมีโอกาสจะออกนะครับ ก็คือเลขข้างขึ้นข้างแรมที่หวยออก เดือนที่หวยออก และวันที่หวยออก ซึ่งงวดนี้ก็ตรงกับแรมหนึ่งค่ำนะครับ ก็คือเลขหนึ่งเดือนเก้าก็คือเลขเก้า ตรงกับวันศุกร์ก็คือเลขหก แล้วนอกจากนี้นะครับ เวลาหวยออกวันศุกร์เนี่ย ก็จะมีเลขอยู่สี่เลข ที่สลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันออกนะครับ นั่นก็คือเลขหก เลขเก้า เลขสาม เลขแปด ซึ่งนักเสี่ยงโชคนะครับ ก็มักจะบอกว่าเลขหกกับเลขเก้าเนี่ยคือเลขตัวเดียวกัน เลขสามกับเลขแปดคือเลขตัวเดียวกัน ซึ่งจากสถิติเนี่ย เลขเหล่านี้ก็มักจะมา โดยเฉพาะเลขเก้านะครับ ถ้างวดนี้มาก็ถือว่าจบ แต่ถ้างวดนี้ไม่มานะ งวดหน้ามาแน่นอนนะครับ ซึ่งในการหาเลขเพื่อการเสี่ยงโชคเนี่ยนะครับ ในทางโหราศาสตร์มีวิธีคิดวิธีหาอยู่หลายแบบ ซึ่งคลิปที่แล้วนี่ผมทำไปแล้วนะหนึ่งคลิป ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ เป็นเลขดาวเด่นของคนทั้งสิบสองราศี ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ ก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับ ของงวดนี้แหละ งวดที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ส่วนในคลิปนี้เนี่ย ก็จะเป็นวิธีหาตัวเลขอีกแบบหนึ่ง โดยจะใช้ดาวจันทร์เป็นตัวบอกเหตุนะครับ และในระหว่างคลิปนี้นะครับ ผมก็จะวิเคราะห์เลขให้ท่านฟังไปด้วย แม้ว่าอาจจะไม่ใช่ราศีของท่านเองนะครับ ท่านก็สามารถฟังได้ และสามารถนำไปวิเคราะห์นำไปพิจารณาเพื่อนำไปเสี่ยงโชคของท่านเองได้นะครับ ซึ่งราศีแรกเลยนะครับ ที่มีโอกาสจะรวยในงวดนี้ จะมีโอกาสถูกสลาก ได้เงินได้ทอง ได้รางวัลก้อนใหญ่ ก็คือชาวราศีกุม เพราะในวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับ ดาวจันทร์เนี่ยมาโคจรอยู่ในเรือนกระดุมพระ ซึ่งก็คือเรือนการเงินของท่าน ดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวที่จุดชนวน เป็นดาวที่คอยกระตุ้นให้เกิดเหตุแต่ละราศี ดังนั้นในวันที่หนึ่งกันยายนเนี่ย ดาวจันทร์มากระตุ้นเรือนการเงินของชาวราศีกุม จึงทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยจะเป็นราศีอันดับหนึ่งเลย ที่จะมีโชคได้เงินได้ทองในวันนั้นนะ ส่วนเลขนำโชคของท่านจะมาจากไหน เราก็ตามไปดูเจ้าเรือนลาภะหรือเจ้าเรือนโชคลาภของชาวราศีกุมเนี่ย ตอนนี้ไปโคจรอยู่ในเรือนอะไรนะครับ ก็ปรากฏว่าดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ย ตอนนี้ไปโคจรอยู่ในเรือนสหัชชะของชาวราศีกุม เรือนสหัชชะมีความหมายถึงเพื่อนฝูง การเดินทางระยะใกล้ การไปติดต่อเจรจา หมายถึงสังคมที่ท่านอยู่อาศัย สังคมคนรอบข้างที่ท่านติดต่อด้วย ใช้ชีวิตอยู่ร่วมด้วย ดังนั้นนะครับ เลขนำโชคของท่านเนี่ยก็จะมาจากเพื่อนฝูง มาจากสังคมที่ท่านอยู่ ได้เลขมาจากคนรอบตัว หรือไปซื้อไปเสี่ยงโชคระหว่างการเดินทางก็ได้ ซึ่งดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวราศีกุม ก็คือดาวพฤหัสบดีเลขห้านะครับ มาอยู่ร่วมกับพระราหูเลขแปด ซึ่งพระราหูเนี่ยก็คือดาวประจำตัวของชาวราศีกุมเองนะครับ เพราะฉะนั้นเลขห้าเลขแปดนี้นะครับ ถือว่าโดดเด่นมาก น่าสนใจมาก ถ้าในความคิดผมนะ งวดนี้เนี่ยต้องมาไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะครับ เผลอๆก็อาจจะมาทั้งสองตัวก็ได้ เอาไว้ท้ายคลิปเดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีแล้วกันว่าเลขไหนที่โดดเด่นนะครับ ตอนนี้ก็ฟังกันไปก่อน แล้วก็เก็บไปพิจารณากันด้วยนะครับ ต่อมาคือชาวราศีมีน ในวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับ ดาวจันทร์มาทับลัคนาของท่านโดยตรงเลย และดาวจันทร์เนี่ยถือว่าเป็นดาวนำโชค ถ้าในช่วงที่ดาวจันทร์โคจรมาทับลัคนาใครนะครับ ในช่วงสองวันครึ่งนั้นนะครับ เจ้าชะตามักจะได้โชคได้ลาภ อย่างน้อยๆนะครับ ถ้าไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าข้าวถ้วยแกงชามเนี่ยต้องได้ คือได้กินฟรีว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้คืออย่างน้อยนะ ก็อาจจะมีคนเอาของมาให้ เอาผลไม้มาให้ เอาข้าวมาให้ พาไปเลี้ยงข้าว คือได้ของฟรีว่าอย่างนั้น คือมีโชคนะครับ ซึ่งเลยตีความหมายได้ว่าตัวของชาวราศีมีนเนี่ยจะมีโอกาสมีโชคในวันนั้น สำหรับชาวราศีมีน ดาวลาภะหรือดาวโชคลาภของท่านนะครับ ตอนนี้มาโคจรอยู่ในเรือนวินาศ ก็คือดาวเสาร์เลขเจ็ดนี้นะครับ วินาศเนี่ยมีความหมายถึงความพังความทลาย ความเสียหาย การปกปิดซ่อนเร้น หมายถึงข้างหลังบ้าน หมายถึงทางไกล หมายถึงต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเลขเสี่ยงโชคของชาวราศีมีนนะครับ ก็อาจจะมาจากทางไกล มาจากต่างประเทศนะครับ มาจากทางหลังบ้าน ก็อาจจะหมายถึงได้เลขจากคนที่หลังบ้านนะครับ หรืออาจจะมีตลาดร้านรวงอยู่หลังบ้าน เราก็ไปซื้อไปหาเลขที่ตลาดร้านรวงที่อยู่หลังบ้านเรานั้นนะครับ หรือซื้อเลขอะไรมาแล้วเนี่ยต้องปกปิดซ่อนเร้นอย่าไปบอกใคร ราศีต่อมาคือชาวราศีพฤษภ ดาวจันทร์มาโคจรอยู่ในเรือนลาภะหรือในเรือนโชคลาภของท่านนะครับ ก็คือดาวจันทร์มากระตุ้นโชคลาภให้กับชาวราศีพฤษภ ลักษณะก็จะคล้ายๆชาวราศีมีนเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือจะมีโอกาสได้โชคได้ลาภ ได้ของขวัญของฝาก ของกินของใช้ ได้เงินได้ทอง ได้โชคฟลุก เพราะว่าลาภะเนี่ยก็คือลาภ ก็คือโชคลาภนั่นแหละนะครับ ดาวเจ้าเรือนโชคลาภของท่านนะครับ ก็คือดาวพฤหัสบดีเลขห้าเนี่ย ก็มาอยู่ในเรือนวินาศเช่นกัน ร่วมกับพระราหูเลขแปดนะครับ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับชาวราศีมีนเลยนะครับ ก็คือให้ซื้อเลขที่ได้จากทางไกลจากต่างประเทศ ซื้อเลขจากหลังบ้าน ซื้อเลขมาแล้วห้ามไปบอกใคร อ้อแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือวินาศเนี่ยยังมีความหมายถึงการกู้ยืมด้วยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้ท่านมีการกู้ยืมนะครับ ท่านก็สามารถนำเลขที่สัญญาในการกู้ยืมเนี่ย หรือยอดเงินในการกู้ยืมเนี่ยมาเป็นเลขในการเสี่ยงโชคด้วยก็ได้นะครับ ต่อมาคือชาวราศีกันย์ ที่ดาวจันทร์มาเล็งลัคนาของท่าน ก็คือมาส่งแรงถึงท่านทำให้ตัวท่านเองจะมีโอกาสได้โชคได้ลาภด้วย ประกอบกับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีกันย์เนี่ยคือดาวศุกร์นะครับเลขหกมาโคจรอยู่ในเรือนลาภะหรือเรือนโชคลาภของชาวราศีกันย์ ร่วมกับดาวพระเกตุ ที่เป็นดาวตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วเจ้าเรือนโชคลาภของชาวราศีกันย์นะครับก็คือดาวจันทร์ก็มาเล็งลัคนามาเล็งราศีชาวราศีกันย์อีกด้วยซึ่งจุดตำแหน่งที่พระจันทร์มาเล็งเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเรือนปัตตนิ ปัตตนิเนี่ยแปลว่าคู่ครองแปลว่าหุ้นส่วนนะครับ ก็หมายความว่า เลขนำโชคของชาวราศีกันย์เนี่ยก็จะมาจากคู่ครองนะครับอาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดของเขาอายุของเขา วันครบรอบแต่งงาน เลขเหล่านี้ก็สามารถนำเป็นเลขนำโชคของท่านได้นะครับ แต่สำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่ครองนะครับ ก็สามารถใช้เลขของหุ้นส่วนของท่านก็ได้ หรือก็ใช้วิธีหุ้นกันซื้อกับคนที่เราสนิทด้วยก็ได้นะครับ ราศีต่อไปก็คือชาวราศีพิจิก ที่ตอนนี้ดาวจันทร์เนี่ยมาโคจรอยู่ในเรือนปุตตะ ปุตตะมีความหมายถึง ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงโปรเจกต์โครงการใหม่ๆ คนรักใหม่ และยังหมายถึงการเสี่ยงโชคด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าดาวจันทร์เนี่ยมากระตุ้นในเรือนเสี่ยงโชคของชาวราศีพิจิกแล้วตอนนี้ดาวประจำตัวของชาวราศีพิจิกเองเนี่ยคือพระอังคารเลขสามเนี่ย ก็มาโคจรอยู่ในเรือนลาภะหรือในเรือนโชคลาภของท่านเองด้วยนะครับ ส่วนดาวเจ้าเรือนโชคลาภของชาวราศีพิจิกเนี่ยคือเลขสี่ดาวพุธ ก็มาโคจรอยู่ในเรือนกัมมะนะครับร่วมกับพระอาทิตย์เนาะ เลขหนึ่ง ในเรือนกัมมะนี้มีความหมายถึงการงานหรือหน้าที่การงานเพราะฉะนั้นเลขเสี่ยงโชคของท่านนะครับ ก็อาจจะมาจากบ้านเลขที่ของออฟฟิศท่านบ้านเลขที่ของที่ทำงานท่านเลขประจำตัวพนักงานของท่าน หรือคนที่ทำเรื่องของค้าขายทำธุรกิจก็อาจจะเป็นเลขประจำล็อกของท่าน เลขประจำแผงขายของท่านก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ ราศีต่อมานะครับก็คือชาวราศีมังกร ที่ดาวจันทร์ทำมุมโยกหน้านะครับถึงลัคนาของชาวราศีมังกร ประกอบกับ ในช่วงวันที่หนึ่งนี้นะครับ ดาวศุกร์และดาวเกตเนี่ย มาเล็งลัคนาชาวราศีมังกรด้วย ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวตัวแทนของเรื่องการเงินนะครับ แล้วก็ส่วนดาวเกตเนี่ยเป็นดาวที่ช่วยคอยกระตุ้น ให้ดาวที่โคจรร่วมด้วยเนี่ยมีฤทธิ์แรงขึ้นนะครับ และดาวเกตเนี่ยยังเป็นตัวแทนของเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวของเซนส์ของลางสังหรณ์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรจึงเป็นอีกหนึ่งราศีนะครับที่จะมีโอกาสมีโชคในวันที่หนึ่งกันยายนนี้ และสำหรับดาวนำโชคของชาวราศีมังกรนะครับ ก็คือพระอังคาร เจ้าเรือนลาภะ ตอนนี้ก็มาโคจรอยู่ที่เรือนสุภะ เรือนสุภะมีความหมายถึง คุณพ่อ ที่พึ่ง ทางไกลต่างประเทศ ความคิดความฝัน ดังนั้นเลขนำโชคของท่านนะครับ ก็จะมาจากทางไกลมาจากต่างประเทศ มาจากความฝัน มาจากอายุของคุณพ่อหรือว่าเดือนปีเกิดของคุณพ่อ หรืออายุจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยอุปถัมภ์ค้ำชูเรานะครับ ทีนี้เราจะมาวิเคราะห์เลขเด่นในวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับ แต่ก่อนจะวิเคราะห์เลขเด่นนี้นะครับก็ต้องบอกกับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับว่า ในหกราศีที่ผมพูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะเป็นหกราศีที่มีความโดดเด่น ส่วนในหกราศีก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโชคนะครับท่านก็มีโชคเช่นกัน อ่ะทีนี้เรามาดูการวิเคราะห์เลขเด่นกันในงวดหนึ่งกันยายนนี้นะครับ อันนี้ผมจะช่วยแค่วิเคราะห์แค่ช่วยชี้เป็นแนวทางให้กับท่านนะครับเพื่อใช้ในการพิจารณาในการประกอบการตัดสินใจ ก็ลองเอาเลขที่ผมจะบอกต่อไปเนี่ยเอาไปใส่ประกอบกับเลขของท่านเองดู ขั้นแรกเลยเนี่ยก็คือหวยออกวันศุกร์นะครับ เลขที่เด่นก็คือเลขหกเลขเก้าเลขสามเลขแปดอันนี้อันที่หนึ่งเนาะ อันที่สองก็คือ หวยออกแรมหนึ่งค่ำเดือนเก้า นะครับแรมหนึ่งค่ำก็เลขหนึ่งเดือนเก้าก็เลขเก้านะครับอันนี้คือหลักที่สองนะครับ ต่อมาเรามาดูอันนี้นะครับก็จะเห็นว่าในวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับ จะมีเลขคู่กันอยู่สามคู่นะก็คือเลขห้ากับเลขแปดที่ราศีเมษเลขหกกับเลขเก้าที่ราศีกรกฎ เลขหนึ่งกับเลขสี่ที่ราศีสิงห์ ซึ่งเลขสามชุดเนี่ยถือว่าแรงทั้งสามชุดเลยนะครับ แล้วในวันนั้นเนี่ยเวลาที่หวยออกนะครับตรงกับราศีธนู จึงทำให้เกิดลักษณะพิเศษที่เรียกว่า ดาวทำมุมตรีโกณถึงกันนะครับก็คือทำมุมสามเหลี่ยมถึงกัน ก็คือ ราศีธนูราศีเมษและราศีสิงห์ เพราะฉะนั้นเลขเด่นในวันนั้นก็จะเป็นเลขห้าแปดแล้วก็หนึ่งสี่ ที่ส่งแรงถึงราศีธนู ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันนะเลขห้าแปดเนี่ยในวันนั้นเนี่ย ดาวจันทร์ก็อยู่ที่ราศีมีนนะครับ เรือนพฤหัส เวลาที่หวยออกก็ราศีธนูเจ้าเรือนก็คือดาวพฤหัสเหมือนกันเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสคือเลขห้านะครับ ก็ถือว่าเลขห้าจะมีความโดดเด่นมากในวันนั้น ส่วนเลขแปดเด่นไหมเลขแปดก็เด่นนะ ก็ที่ผมบอกในตอนต้นนะครับ ว่าหวยออกวันศุกร์เนี่ยมันจะมีเลขที่เด่นก็คือหก เก้า สาม แปด ซึ่งแปดก็อยู่ในกลุ่มนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ทั้งเลขห้าเลขแปดเนี่ยถือว่าเด่นทั้งคู่ โอกาสที่จะมาทั้งสองตัวก็ได้ หรืออาจจะแยกกันมาก็ได้นะครับ อันนี้ท่านลองพิจารณาดูนะครับว่าตรงกับเลขที่ท่านชอบหรือเปล่า แล้วที่เวลาหวยออกที่ราศีธนูนี่นะครับจะเห็นว่า ดาวในดวงไม่มี เล็งไม่มีนะครับ โยกหลังก็ไม่มีดาว แต่มีโยกหน้าคือดาวเสาร์เลขเจ็ด ส่งแรงถึงลัคนาราศีธนูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลขอีกเลขหนึ่งที่ค่อนข้างจะโดดเด่นเลยนะในเวลาที่หวยออกเนี่ยก็คือเลขเจ็ดนะครับ ทีนี้เราลองวิเคราะห์ต่อไปอีกนิดนึงนะครับ ก่อนจะสรุปตอนสุดท้ายนะ ต่อมาก็คือ ในวันที่หนึ่งนี้นะครับดาวจันทร์เนี่ยเป็นตนุเศษ จึงทำให้ดาวจันทร์ที่เป็นตนุเศษมีความโดดเด่นแต่ถ้าตัวเขาเองไม่มานะครับก็คือเลขสองถ้าไม่มาเนี่ย เขาจะส่งแรงไปถึงพระอังคารเลขสามที่เล็งกันอยู่ แล้วก็พระมฤตยูที่เป็นเลขศูนย์ที่เป็นโยกหน้านะครับ แต่สำหรับผมนะครับ เลขที่โดดเด่นในวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับ ก็คือกลุ่มเลขหนึ่ง สี่ หก เก้า ห้า แปด แล้วก็มีเจ็ด แต่ถ้าจะให้ แคบลงไปอีก ผมมองว่าเลขห้ากับเลขแปดเนี่ยน่าสนใจ เลขหกกับเลขเก้าโดดเด่น สามารถเล่นได้จะจับคู่กันเล่นหรือสลับกันเล่นไปจับกับดาวดวงอื่นเลขอันอื่นได้นะครับ ก็ให้ท่านดูไว้เป็นข้อมูลดูไว้เป็นแนวทางนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆที่ผมทยอยทำออกมาด้วยนะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจของท่านอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ โชคดีมีโชค ถูกรางวัลใหญ่ได้เงินก้อนใหญ่สมความปรารถนาทุกท่านนะครับ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากลุงโจ๋โหราครับผม